สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม ผู้ที่ติดตามผมเข้ามาใหม่ก็ดีนะฮะ ทุกวันก็จะมีผู้ติดตาม เข้ามา มาฟัง คลิปธรรมะของผมบางทีก็ ฟังแล้วไม่ถูกจริตก็ กดยกเลิกติดตามครับ ธรรมะผมมันเป็นธรรมะชนิดแบบ ดุดันฮะ ถึงพริกถึงขิงครับ คุณจะเข้ามาฟังคุณต้องเปิดใจฟังหน่อย เพราะว่าเป็นสไตล์เป็นแนวที่คุณไม่เคยได้ยินได้ฟังจากที่ไหนฮะ ไม่มีนิ่ม เพราะมันเป็นแนวกระชากอารมณ์ของคุณ เพราะฉะนั้นธรรมะแนวนี้ มันจะสอนได้เฉพาะคนที่แบบ เปิดใจ พอโดนกระชากกระตุกให้เห็นอารมณ์ ถ้ารับเงื่อนไขตรงนั้นได้มันจะได้ประโยชน์เพราะมันเป็นแนวดุดันฮะ ไม่ใช่แบบนิ่มๆพูดเรื่องบุญเรื่องบาป พูดเรื่องการปฏิบัติการสร้างบารมีอันนั้นมันเป็นของพรานพรหม เข้ามาผสม ไม่ใช่พุทธแท้ แล้ว มันเป็นแค่เปลือก ผมจะบอกไม่มีวันจบสิ้น เขาจะหว่านล้อมให้คุณยืดเกาะเข้าไปเรื่อยๆอยู่งั้น เป็นสาวก เขาจะขังคุณไว้ ด้วย บุญบาปนรกสวรรค์ เขาเรียกว่าโรงเรียนผลิต เทวดา พรหม ผลิตบุญผลิตบาปผลิตการสร้างบารมีผลิตเหรียญ ผลิตความวิเศษ แล้วแต่ที่คุณจะไปหลง ผลิตเรื่อง อิทธิปาฏิหาริย์บ้างเรื่องฌานสมาบัติเรื่องมโนยิทธิ เรื่องสมาธิเรื่องนิมิตอะไรก็แล้วแต่ ที่มันจะ สำนักนั้นเขาจะสอน แต่ผมสอนโรงเรียนผลิต คนให้ หมดเหตุปัจจัยนะฮะผมสายตรง ก็ วันนี้มีหัวข้อไม่เยอะหรอก หัวข้อแบบเด็ดๆทั้งนั้นนะหัวข้อผมถ้าใครฟังอาจจะรู้เลย ผมมาพูด วนอยู่เนี่ย100 คลิป200 คลิปก็พูดวนอยู่แต่เรื่องพวกนี้ ก็เอาหัวข้อมาตั้งใหม่เรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมทำไมผมถึงพูดแบบนี้ มันวนออกไปไม่ได้มันพูดออกนอกจากตรงนี้ไม่ได้ มันจึงต้องวนตะล่อมพวกคุณน่ะให้มีสติ ในการฟังตั้งใจฟัง มีสมาธิตั้งมั่นเพื่อจะเข้าใจในเรื่องของตัวเอง ผมถึงใช้วิชานี้ไงวิชาสอนแบบไม่ให้ปรุงแต่ง ออกไปข้างนอกให้มันคิดวนอยู่เนี่ย นะ เขาเรียกว่าทวนกระแส ผมจึงนี่คือเทคนิคของผมในการสอน คำพูดของผมมันถึงไม่เยอะมันถึงวนอยู่แค่เนี้ยเพราะผมจะดัก อะไร ดักอารมณ์ดักความคิดของคุณน่ะที่มันผุดออกมาเพื่อจะกระชากให้คุณเห็นว่ากูกำลังคิด กูกำลังไม่พอใจ นี่คือเทคนิคของผมในการสอนนะในการอธิบายธรรม เพื่อจะได้ให้คุณตื่นรู้เข้ามาข้างใน โอเคไหมครับ ธรรมะชนิดเด็ดขาด ฟังให้ดีธรรมะชนิดเด็ดขาดไม่ใช่การเข้าใจสมมุติภาษา แล้วไม่ยึดติดนะครับไม่ใช่การเข้าใจแบบเนี้ยเข้าใจอ๋ออันนี้มันก็สมมุติอันนี้ก็ภาษา แล้วจะทำให้คุณไม่ยึดติดนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ ไม่ใช่การเข้าใจสมมุติภาษาแล้วไม่ยึดติดนะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องของความคิดความจำ ฟังให้ดี เต็มสมองคุณอยู่เนี่ย บันทึกไว้หมดอ่ะ พระพุทธเจ้าพระ ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์อะไรก็ยึดไว้เรียนรู้ไว้จำไว้ จำไว้หมดอ่ะตำราอยู่ในหัวสมองน่ะ นั่นแหละ เขาเรียกว่าวิบาก เขาเรียกว่าสร้างอัตตาความรู้เยอะ พอรู้เยอะแล้วมันก็เก่งกว่าเขาไอ้ความรู้ที่เป็นสัญญาน่ะเขาเรียกว่า วิบากกรรม ความรู้จริงๆแล้วมันต้องรู้ขึ้นมาจากข้างในรู้ด้วยปัญญา ไม่ใช่การ จำการคิดไอ้นี่มันใช้ทีหลังไอ้ความจำไม่ต้องใช้หรอก ถ้ามันรู้ด้วยปัญญาภายในแล้วมันเห็นแจ้งรู้แจ้งเห็นจริงแล้วเนี่ยมันก็แค่อุปโลกปรุงแต่งขึ้นมาเล่า ไม่ต้องจำ ไม่ต้องให้ค่าพูดแล้วก็ทิ้งไปเลย มันเป็นเรื่องแบบนี้ ภาษา การเข้าใจสมมุติภาษาแล้วไม่ยึดติดนะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องความคิดความจำเป็นเปลือก ฟังให้ดีนี่คือเปลือก สิ่งต่อให้คุณเข้าใจสมมุติภาษาขนาดไหนคุณก็ไม่สามารถเข้าถึงใจได้ฮะ มันยังมีเราอยู่ภายใน เพราะผมบอกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องของสมอง ถ้ามันเข้าใจได้ง่ายอย่างเงี้ย โอ้ยคุณแสดงว่าจิตวิญญาณไม่ได้มีอยู่จริงใช่ไหมฮะ การเกิดเวียนว่ายตายเกิดในภพหน้าไม่มีอยู่จริงมันขัดแย้งต่อคำสอน ถ้าคุณเข้าใจสมองแล้วคุณก็จบกิจแล้ว มันไม่จบหรอกเพราะคุณย่อมรู้ตัวอยู่เอ๊ะ มันก็ยังมีเราอยู่ถูกไหม แล้วก็หลอกตัวเองว่าพอเวลาทำอะไร ไม่ดีจะทำไม่ดีทำผิดทำอะไรที่ผ่านมาแล้วก็บอกว่ามันเป็นเรื่องสมมุติแน่เห็นไหมเอาสมมุติมาหลอกตัวเอง อันนั้นมันเป็นเรื่องความคิดความจำที่คุณเรียนรู้มาเปลือก ของจริงต้องดับอุปทานข้างใน สัตตนังอ่ะตัวสัตตนังตัวเชื้อแห่งการเกิดต่อในภพหน้า นั่นแหละดับเชื้อตัวนั้นนะฮะ มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย ไอ้เรื่องสมมุติเนี่ย ภาษาเนี่ยมันก็แค่กอไก่กอกาฮะเหมือนเราไปเรียนป.1 อ่ะ เราก็พัฒนาขึ้นไป กอกาแล้วก็ ตอนแรกก็เรียนกอไก่กอกาใช่ไหม พอป.2 ขึ้นมาก็ กอไก่กอกาแล้วก็มีตัวสะกดท้ายหลังอีกนอหนูก็อ่านว่าการรอเรือก็อ่านว่าการเหมือนกัน ใช่ไหม กออานอการ กออาวอกาวอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบนี้เข้าใจไม่มีวันจบสิ้น การเข้าใจสมมุติภาษานะครับ หรือเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าที่คุณไปเรียนรู้ปฏิจจสมุปบาท นะฮะ เข้าใจเรื่องจิตจิตมันเป็นอย่างนั้นจิตเจตสิกเกิดดับกี่ หมื่นกี่ครั้งต่อวินาทีกี่ดวง จิตว่างจิตนิพพานจิตอะไรก็แล้วแต่ หรือ เรื่องความว่างธาตุรู้ผู้รู้ หรือเข้าใจการปฏิบัติว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เดินจงกรมฝึกสมาธิอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ทำตามมันเนี่ย เข้าใจอย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าใจทางความคิด ความจำบันทึกไว้แล้วก็ทำตามมันถูกไหมคุณตกเป็นทาสความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ คนโลกโลกเขาก็เป็นเหมือนกันแต่คุณดีหน่อย คุณได้อยู่กับตัวเอง ได้ทำตรงนี้เต็มที่แต่ผมบอกว่า ไม่ทำให้คุณ เกิดปัญญาจริงๆเข้าใจทางความคิด นะครับคุณยังไม่เห็นนายช่าง ผู้สร้างเรือน เนี่ย มันสำคัญตรงเนี้ย พระพุทธเจ้าสอนเรื่องลึกข้างในเข้าไปอีก นายช่างผู้สร้างเรือน แต่คุณยังไม่เห็นนายช่างผู้สร้างเรือนนายช่างผู้สร้างความเข้าใจ ผมถึงบอกว่า คุณเข้าใจเรื่อง สมมุติภาษาเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าเข้าใจเรื่องจิตเรื่องความว่างเรื่องนิพพานธาตุ แล้วคุณก็จะปรุงต่อไป ถ้าคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้เรื่องธาตุเนี่ย นิพพานเป็นยังไงยังไงคุณจะปรุงต่อไปใช่ไหมฮะการเข้าใจธาตุรู้หรือเข้าใจผู้รู้ สิ่งที่ถูกรู้เข้าใจการปฏิบัติ นะฮะ เข้าใจฌานสมาบัติเข้าใจอะไรก็ตาม การปฏิบัติมาก แบบอุกิจ ปฏิบัติแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันเข้าใจแบบนี้เขาเรียกเข้าใจทางความคิดนะครับคุณยังไม่เห็นนายช่างผู้สร้างความเข้าใจอีกทีนึงเนี่ยจุดพีคมันอยู่ตรงเนี้ย นะ จุดพีคมันอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ที่คุณเข้าใจเนี่ยคุณกำลังเดินเรื่องอยู่ คุณไม่ได้ตลกกับ ผมจะบอก จุดพีคมันอยู่ตรงนี้เลยจุดไคลแม็กซ์ภาษาฝรั่งอ่ะจุดสุดยอดเขาเรียก คำว่าไคลแม็กซ์นี่ก็คือจุดสุดยอดนะฮะ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ในแก่นพุทธศาสนาเนี่ยมันนิดเดียวไอ้สิ่งที่คุณเข้าใจเนี่ยคุณคิดเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยปรุงยาวเลย พิจารณาขันธ์อย่างนั้นอย่างนี้จนแตกดับอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่จุดพลิกเนี่ยมันตลบหลังแวบเดียวเหมือนเส้นผมบางภูเขานะฮะ เนี่ยจุดพลิกของมันอะวางทั้งหมดเลยพึบเลย เห็นความจริงเลยเนี่ย ก็ผมบอกว่าความเข้าใจชนิดนั้นน่ะ มันยังหลงผิดอยู่ มันยังไม่เห็นเหตุปัจจัยจริงๆมันยัง <coughs> ไม่เห็นนายช่างผู้สร้างความเข้าใจ ผมจะบอกไอ้นายช่างตัวเนี้ยมันหลอกให้คุณเข้าใจ และหลอกให้คุณสงสัยทั้งสงสัยทั้งเข้าใจมีคำถามคำตอบนั่นแหละเขาเรียกว่านายช่าง นั่นแหละเขาเรียกว่าตัวดีเลย ไอ้นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละ จะบอกว่ามารก็ได้จะบอกว่าอะไรก็ได้จะบอกว่าสัตตนัง มโนวิญญาณหรืออะไรแล้วแต่จะสมมุติ ตัวเนี้ยมันวิ่งไปหมดอ่ะ คุณจะคิดให้มันเป็นอุลตร้าแมนก็ได้คุณจะคิดเข้าไปดาวอังคารดาวหาเหวอะไรไปได้หมดเลย ทางความคิดนะ มันเป็นผู้สร้างเรือนผมจะบอก ผมไม่ได้ให้คุณดับความคิด หรือหยุดคิด นะคุณหยุดไม่ได้หรอกตราบใดที่คุณยังไม่ตายอ่ะคุณดับมันไม่ได้หรอกความคิดนอกจากคุณนั่งสมาธิ เอาฌานมากดมันไว้ เนี่ยเห็นไหม ผมสอนให้คุณเป็นอิสระจากมัน ก็คือ นายช่างผู้สร้างความเข้าใจตัวนี้แหละมันหลอกให้คุณเข้าใจและหลอกให้คุณสงสัยของจริงมันมองดูละคร ของจริงมันมองดูละครอยู่ นะฮะละครสมมุติ เนี่ย ละครที่นายช่างมันสร้างเนี่ยของจริงมันมองดูอยู่ตรงนั้นแหละ ละครสมมุติมันไม่ใช่เรื่องจริง ถ้ามันจริงเนี่ยคุณลองคิดเล่นๆสิว่ากูจะเป็นโดเรมอนเป็นอุลตร้าแมนเป็นไอ้มดแดงเป็น นางงามจักรวาล เป็นอะไรก็ได้อะ แล้วมันเป็นไหมล่ะ นะแล้วคุณก็ไม่เห็นอยากที่จะเป็นมันจริงๆเลย แต่พอคิดเรื่องนิพพาน เรื่องหลักคำสอนไม่อยากเกิดอยากตายคุณเอาจริงเอาจังกับมันใช่ไหม <laughs> ก็ผมบอกว่ามันแค่ละครสมมุติ ถ้าเราเข้าใจเรื่องแบบนี้มันไม่จบไงมันต้องเห็นตัว นายช่างผู้สร้างละครสมมุตินี่ไง เนี่ย มันต้องไปเห็นอีกทีนึงไอ้ตัวผู้กำกับเนี่ยผู้ที่มันสร้างละครสมมุติเนี่ย พอเราเห็นเราเข้าใจตรงนี้เราถึงจะหมดโง่หมดสงสัยนะครับมันถึงจะร้องโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด มีหน้าละแม่งหลงกันทั้งนั้นน่ะ เมื่อเราเข้าใจเห็นแจ้งตรงนี้มันต้องเห็นแจ้งก่อนไงเห็นนายช่างผู้สร้างก่อนมันถึงจะเข้าใจทีหลัง เห็นแจ้งก่อนอ๋อมันเป็นเช่นนี้ความเข้าใจมันก็จะไหลออกมา ทีนี้ไอ้นายช่างตัวเนี้ย เราจะหยิบประโยชน์มาใช้ ด้วยปัญญากำกับครับ ตรงนี้มันเป็นปัญญาแล้วมันจะมีปัญญากำกับนายช่างอีกทีหนึ่ง นั่นแหละฮะทีนี้ เราจะ เอานายช่างตัวนี้มาใช้งานได้ ด้วยปัญญาควบคุมมันอยู่ ใช้ในทางเป็นกุศลต่อเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่ใช้แล้วเอามายึดไว้มันไม่ยึดแล้วถ้ามันเห็นนายช่างแล้ว มันก็ใช้เพื่อเกื้อหนุนเหมือนผมทำเนี่ย เห็นไหม เพื่อเกื้อหนุนเพื่อชี้ทางสว่างเหมือนพระพุทธเจ้าทำเนี่ย เพราะท่านพบนายช่างแล้วท่านจึงใช้นายช่างเป็น ไม่ใช่ใช้นายช่างไปโกรธไปเกลียดไปทุกข์ไปสุข วนอยู่ตรงนั้นน่ะ เราอยู่เหนือนายช่างผมถึงบอกว่า เนี่ยทีเด็ดของมันอยู่ตรงเนี้ยจุดไคลแม็กซ์ มันจึงเป็นเรื่องยากฮะสำหรับคนที่ไม่มีผู้รู้มาชี้มาสอนนะมันจะเดินออกนอกเส้นทางผมถึงบอกว่าต้องตั้งใจฟังผมแล้วคุณจะตื่นรู้เข้าไปภายในเพื่อจะเห็นนายช่างตัวเนี้ย ถ้าคุณยังเห็นไม่ได้เข้าใจมันไม่ได้เนี่ย ต้องให้ผมช่วยปลดล็อก เติมเปิดดวงตาของคุณแล้วยัดปัญญาเข้าไป ยัดปัญญาให้คุณกระชากตัวนายช่างนี้ออกมาให้สติปัญญาคุณเห็นแล้วเกิดความเข้าใจ คุณถึงจะร้องอ๋อขึ้นมาโอ้มันแค่นี้หมดหลง ผมจะบอกมันไม่เคยมีอะไรตั้งแต่แรกสิ่งที่ผมยืนหยัดมาตลอดนะ มันไม่เคยมีอะไรหรอก เราคิดแล้วเราก็ไปทำตามความคิด คิดขึ้นมาเองอยากจะทำตามความคิดเองคิดว่ามันมี ใช่ไหมแล้วก็ ไม่รู้เพราะว่ามีแล้วมันเชื่อสนิทใจมันหลงอยู่ไงมันหลงอุปทานตัวนี้อยู่ มันก็เลยไปทำในสิ่งที่ความคิดของตัวเองน่ะ ถูกหลอกอยู่อย่างเงี้ย คิดว่าโอ้ยจะปลูกผักแล้วกูจะได้กินอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ไปขุดเหนื่อยแต่ไม่เคยรู้ว่า ประโยชน์ตรงนั้นว่า อ้าวอ๋อ เนี่ย กูไม่รู้ตัวกูไม่เคยรู้ตัวกูก็ไปปลูกผักเลย ไปขุดดินให้เหนื่อยเลยแต่กูไม่เคยรู้ว่า <laughs> กูจะทำไอ้สิ่งเนี้ย กูไม่เคยเห็นความจริงตรงเนี้ย กูจะปลูกผักอ๋อมันมีประโยชน์ไปข้างหน้านี่หว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับนี่มันเป็นเรื่องแบบนี้ ผมยังบอกว่าผมจะช่วยได้ก็เฉพาะคนที่วางความคิดความจำไปได้บ้าง นะฮะถ้ายังไม่ได้ ยังวางความคิดความจำไม่ได้ ยังวางผู้รับเหมา ที่เป็นนายช่าง มันยังเยอะอยู่อ่ะ ผมก็ช่วยยากครับ เพราะคุณต้องสะสาง พูดภาษาธรรมก็สะสางกิเลสก่อน ละความเพลินให้ได้ก่อนละอารมณ์ให้ได้ก่อนละความคิดให้ได้ก่อนก็คือไม่ตามคำว่าละของผมไม่ใช่ไปพยายามดับไปพยายามที่จะออกจากมันนะละก็คือแยกให้ออกด้วยปัญญาฟังผมไม่เข้าใจ การละก็คือการไม่ตามความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตั้งหลักไว้ก่อน ตั้งหลักไว้ที่กายก่อน ที่กายของตัวเองอ่ะไม่ใช่หูไปฟังเขาเนี่ยไม่ ไปฟังไปจำไปปรุง เพื่อจะเข้าใจมันไม่ใช่แบบนั้นผมไม่ได้สอนคุณแบบนั้นผมสอนให้คุณมีสติ ทวนกระแสกลับมานี่คือวิธีของผมและนี่ก็คือวิธีของพุทธะ พระสมณโคดมอ่ะเขาสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอย่างเงี้ยสอนองคุลิมาลอย่างเงี้ยสอนพายะอย่างเงี้ย สอนสารีบุตรอย่างเงี้ย สอนให้เข้าใจในตัวเองให้เห็นแจ้งในตัวเอง ไม่ได้สอนเอาตัวเองเอาคำพูดตัวเองมาพูดแล้วให้คนอื่นเข้าใจตามนั่นมันไม่ได้ มึงเข้าใจยังไงมันเป็นของเขา มึงไม่มีวันประสบความสำเร็จหรอกมึงเข้าไม่ถึงใจมึงมึงไปเข้าถึงคำพูดของเขาเฉยๆธรรมะมันต้องเข้าถึงใจตัวเองต้องเห็นแจ้งประจักษ์ที่ใจตัวเองพระพุทธเจ้าถึงบอกมันเป็นปัจจัตตัง รู้เฉพาะตนนะฮะ นี่มันต้องสอนกันแบบนี้ครับผมถึงชี้ไปที่แก่นข้างในของคุณเลย ทำยังไงเท่านั้นเองวิธีการฟังของคุณมันถึงจะตื่นรู้เข้าไปข้างในได้ ไม่ใช่ตื่นรู้ออกไปข้างนอกตามที่เขาพูดผมบอกว่าสิ่งที่ผมเล่ามานี่เป็นสตอรี่อย่ายึดถืออย่าอยากได้ในสิ่งที่ผมพูด เพราะคำตอบมันอยู่ข้างในคุณ แค่คุณรู้ตาม นะฮะ รู้เมื่อไหร่เข้าใจจุดไหน แล้วมันจะอธิบายไอ้ตัว นายช่างของคุณมันจะค่อยๆอธิบายเรื่องราวต่างๆภายในให้ คุณฟัง เมื่อฟังแล้วก็โยนทิ้งไปอย่าไปอยากได้นายช่างอีก เดี๋ยวนายช่างมันเกิดขึ้นมาใหม่ มีใครสอนแบบนี้ไหมมีใครมาพูดเรื่องบ้าบอแบบนี้ไหม มีคนเดียวในโลกผมจะบอก ไม่ได้พูดเรื่องธรรมะอะไรเลย พูดแบบง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านเนี่ย เห็นไหม นี่นายช่าง เนี่ย นะครับ ไอ้ที่คุณ นายช่างมันครอบคุณอยู่เนี่ยมันก็พาคุณไปท่องเที่ยวอ่ะ31ภพภูมิอ่ะ คุณไม่เคย เห็นมันเลยไม่เคยรู้มันเลย มันเลยมีคุณอยู่อย่างนั้นอ่ะมีคุณปฏิบัติมีคุณรู้ มีคุณสงสัยมีคุณเข้าใจอยู่นั่นน่ะ <laughs> มันไม่เห็นตัว นายช่างพูดเอ๊ะไอตัวสงสัยตัวเข้าใจมันอยู่ตรงไหนวะเย็ดเข้เอ้ยมึงหลอกกูตลอดเนี่ยเห็นไหม ก็ผมบอกว่าธรรมะผมเนี่ย มันไม่มีหรอกมันมีคนเดียวในโลกอะที่มาพูดแบบเนี้ย ก็ไปพูดเรื่องอื่นมันก็หลงมันไม่จบหรอก ก็ผมรู้ไงผมรู้ระบบมันไงผมแกะรหัสได้ผมจึงไม่พูดเรื่องอื่น ผมพูดให้งงอยู่ตรงเนี้ย นะต้อนมันอยู่ตรงเนี้ย ต้อนสติสมาธิคุณให้มันอยู่กับข้างในคุณเนี่ย <coughs> ถ้าไปพูดเรื่องอื่นนะสติมันก็กระเจิงออกไปข้างนอกหมดอะ เดี๋ยวแม่งก็ปรุงแต่งไป สมาธิแทนที่จะมันอยู่กับกาย สติจะมาอยู่ตรงนี้กลับไปอยู่กับที่อื่นไปอยู่กับสิ่งที่เขาพูดแล้วก็ไปจำมายัดไว้ในสมอง พอจำมาไว้แล้วก็เอาเก็บความจำน่ะมาปรุงแต่งต่ออยากจะเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองปรุงถูกไหม ผมกล้าท้าเลยเนี่ยนักปฏิบัติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพวกคุณที่ฟังอาจารย์มาเยอะๆเนี่ย ครูบาอาจารย์อ่ะไอ้สายฟังอ่ะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อาจารย์ดำอาจารย์ อะไรนั่นเนี่ย ที่พวกคุณฟังมาที่พวกคุณว่าแน่ๆน่ะ รู้ตัวไหมถ้าไม่งั้นมันจบตั้งนานแล้ว มันก็เล่าเรื่องไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ เล่าออกนอกผมก็เล่าเรื่องเรื่อยเปื่อยผมเล่าเข้าใน ผมจะดักไว้ด้วย มึงคิด มึงรู้ตัวไว้ว่ามึงคิดอยู่ ถ้ามึงไม่คิดเนี่ยมึงไปทำอะไรไม่ได้หรอก รู้ไหม มึงอย่าไปตามความคิดเนี่ยผมดักไว้ ผมเล่าเรื่องเหมือนกันแต่ผมดักไว้ ดักตัวปรุงไว้ ให้มันกลับมาเพราะฉะนั้นคนที่จะฟังผมเนี่ย กูจะด่ามึง มึงโกรธกูเห็นไหมเห็นไหม กูดักไว้ เมื่อให้มึงเห็นมึงเห็นมึงวางเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะดับไปเนี่ยความไม่เที่ยงของมัน ผมจะบอกอย่างนี้อย่าให้ผมพูดเพราะมากนะ ถ้าแสดงธรรมแบบนี้เนี่ยมันพูดเพราะไม่ได้เพราะผมจะเอาแต่พวก หัวกะทิจะช่วยให้มันเขาหลุด พวกที่เขา วนมานานแล้วเนี่ย คนระดับ ล่างๆปุถุชนเนี่ยเอาไว้ก่อน ให้ ตรงนี้มันกว้างไกลก่อน เดี๋ยวผมจะไปพูดแบบนิ่มๆแบบปูพื้นฐานขึ้นมาเลย แล้วค่อยไป หนักแน่นขึ้นเรื่อยๆไงแบบเซิร์ฟเซิร์ฟเบาๆไปแล้วก็หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจนเข้าไปหานายช่าง นั่นคือวิธีการของผมนะฮะ ตอนนี้เอาเฉพาะคนที่แบบพร้อมจบ เนี่ยเอาเฉพาะคนที่อยากจะไม่เกิดต่อก่อนที่มีความปรารถนาสูงสุดตรงนี้แล้วพวกนั้นค่อยไปไล่ดึงทีหลัง ไปไล่เก็บรายละเอียด เมื่อไหร่มันมีผู้ใหญ่ใจบุญเข้ามาสนับสนุน เห็นความสำคัญตรงเนี้ยแล้วค่อยไปปูพื้นฐานให้พวกนั้นนะให้เขาได้เกิดความไม่อยากเกิดอยากตายขึ้นมาให้จิตเขายกระดับขึ้นมา ให้สติปัญญาเขายกระดับขึ้นมาจากเรื่องบุญเรื่องสมมุติเรื่องภาษาขึ้นมาภายใน นี่มันเป็นวิธีแบบนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดนิ่มพูดหวานพูดเพราะมีนิ่มบ้างนวลบ้างกระแทกบ้าง ตามบุคลิกตามสไตล์นะมันเป็นวิธีของผม เพราะฉะนั้นคนที่ฟังผมอยู่อ่ะ อย่าเพิ่งมาตำหนิผม มันเป็นวิธีการของผมถ้าคุณเก่งจริงคุณต้องไปสอนธรรมะ คุณไปเอาให้คนเขาจบเถอะนี่คือวิธีของผมไม่ต้องมายุ่งกับผมหรอก พวกเกรียนคีย์บอร์ด เพราะฉะนั้นเมื่อคุณยังฟังธรรมผมอยู่คุณต้องฟังให้เข้าใจว่าผมสอนเรื่องอะไรสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี่คือ story นะยึดถือไม่ได้ มันเป็นการกระตุกกระชากให้คุณเกิดอารมณ์เกิดความไม่พอใจ นะให้คุณเจอในช่างของคุณ นะแล้วคุณตามดูในช่างที่มันโผล่มาจากไหน ตามดูมันก่อน เนี่ย นั่นแหละครับ ไอตัวสัตตนางเนี่ยมันอยู่ลึกสุดเลยมันไม่มีตัวมีตนหรอกมันเกิดมาจากความว่าง ช่องว่างในที่คับแคบคุณมีแต่คิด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 อยู่อย่างเงี้ย มันบังหมดอ่ะมันบังในช่าง <laughs> โอเคไหมครับ คลิปของผมน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่ ไม่ชอบปฏิบัติไม่ยึดอะไรมากมายนะครับเปิดใจรับฟังผมอันอาจจะทำให้คุณปิ๊งทีเดียววาบโพงแล้วหลุดเลยก็ได้ นะฮะ ผมถึงบอกว่า ผมเผื่อไว้สำหรับคนที่แน่นๆแล้วก็คนที่กำลังเก็บรายละเอียด เคลียร์ตัวเองอยู่ข้างใน เนี่ยฮะ มันเป็นธรรมที่มันมีมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับต่อให้มันเป็นคำพูดของผมเนี่ย ผมกลั่นกรองออกมาแล้วมันไม่ขัดแย้งในตัวมันเอง ใครสงสัยอะไรอ่ะถามผมได้นะฮะ ถึงผมจะพูดภาษาของผมเนี่ยมันเป็นธรรมแท้ ธรรมแท้เหมือนพระพุทธเจ้าอ่ะท่านก็ไม่ต้องไปยืมภาษาใครมาพูดใช่ไหมเมื่อท่านเข้าใจแล้วท่านช่วยคนได้ท่านรู้วิธีช่วยถอดรหัสได้แกะได้ชี้ให้คนจบได้ เขี่ยผงในตาคนออกได้ทำไมต้องไปยืมภาษาคนอื่นล่ะ ถูกไหมก็ผมก็เช่นกัน ทำไมผมต้องไป เอาภาษาพระพุทธเจ้ามาพูดแล้วมันเข้าใจยากไงมันเป็นภาษาบาลีไม่ใช่ภาษาไทย ผมก็ต้องเอาความรู้ของผมที่ กลไกที่มันไม่ได้แตกต่างกันเลยภาษาไม่มีความหมายคุณอย่ายึดติดไม่ว่าภาษาของ พระไตรปิฎกภาษาของพระพุทธเจ้าอ่ะสันสกฤตหรือบาลีกับภาษาผมไม่ได้เกี่ยวกันเลยเป้าหมายของมันก็คือทำยังไงให้คุณเข้าใจภาษานั้นแล้วหลุดพ้นเห็นความจริงตรงนั้นเท่านั้นอย่าไปยึดถือภาษาอย่าไปยึดถือพุทธวจนะ ในสไตล์ของผมนะคุณต้องฟังจับประเด็นให้ถูก ถอยให้เป็น ถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้ตามที่ผมพูด คุณถึงจะเข้าใจว่าอ๋อ ภาษามันไม่ได้มีอยู่จริงตั้งแต่แรกนี่หว่าไม่ว่าภาษาของพระพุทธเจ้าที่พระองค์สมมุติมากับภาษาของอาจารย์นี่ไม่ได้ต่างกันเลย เขาสื่อขึ้นมาเพื่อจะให้ไปเห็นความจริงคือแก่นตัวในเท่านั้นเอง โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น ฟังให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองนะครับ ประโยชน์ทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวคุณไม่ใช่อยู่ที่ผมผมแค่เอาประโยชน์ผมมาทำเสร็จแล้วผมแค่เอาประโยชน์ของผมเนี่ย ที่ผมเข้าใจแล้วมาขยายความเอามา ให้คุณได้ฟังคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องมาติดตามถอยออกไปเลยก็เท่านั้นเองแล้วอย่าเพิ่งไปดูถูกหรือไปตำหนิผมมันจะบังถ้าคุณไปเจอคลิปแบบผมแล้ว สมมุติลูกศิษย์ผมแชร์ไปอย่างเงี้ยคุณจะไม่เปิดใจรับมันบังคุณมันจะบังไปตลอดกาลเลยฮะ เพราะฉะนั้น คุณ ยังไม่พร้อมมาฟังแล้วอาจารย์พูดเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปอะไรหรอกเราก็วางไปก่อนเผื่อวันหนึ่ง เราได้มาฟังอีกเผื่อ ระดับจิตเรามันยกขึ้นมาเราได้ฟังอีกใช่ป่ะ เราจะได้เปิดใจได้ไงเราจะกลับมาฟังอีกได้แต่ถ้าเราไปสร้างทิฏฐิมานะตรงนั้นแล้วฟังแล้วตำหนิแล้วอย่างนั้นอย่างนี้มันจะปิดกั้นคุณไปตลอดเลยนะฮะ ชาตินี้ไม่มีวันเลยนะฮะ เนี่ยมันคือความจริงนะครับ เพราะพอไปเจอคลิป แบบเนี้ยเพื่อนฝูงแชร์มาคุณก็จะไม่เอาเลย เพราะคุณยึดถือไว้แล้วคุณปฏิเสธไว้ตั้งแต่แรกมันเลยเป็นกรรมวิบากไงฮะ นี่ครับ เพราะผมเป็นธรรมแท้นะฮะเห็นผมเล่าแบบนี้ มันก็แค่อุปโลกสมมุตินายช่างเอามาใช้ประโยชน์แค่นั้นเอง โอเคครับงั้นคลิปนี้ผมก็จะจบแค่นี้นะครับเบอร์โทรของผม ก็คือ 0983418644 อาจารย์อ.อิสระหรืออาจารย์วิทย์ผมรับปลดล็อก ทั่วโลกทั่วพุทธศาสนานะที่ใครอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะไม่จบผมเป็นที่พึ่งสุดท้ายครับที่นี่ที่เดียวมีคำตอบครับคุณไปหาคำตอบที่อื่นไม่ได้คุณยังลังเลสงสัยยังวนอยู่ยังไม่จบไม่สิ้น เดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณเห็นเองผมจะกระชากสติปัญญาสมาธิคุณออกมาเองให้คุณเห็นความจริงเห็นตัวในช่างเนี้ย ประสบการณ์ผมแน่นครับ ผมช่วยคนมาเป็นร้อยฮะตรงนี้ โอเคนะครับงั้นก็แค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ